พอเริ่มมีคนเห็นผลเยอะ คำถามก็ตามมาเยอะแล้ว เฮ้ย ทำไมเห็นผลชัดขนาดนี้ปลอดภัยหรือเปล่า เอ๊ะ แล้วมันจะแบบ เอ๊ะ กินไปแล้วอันตรายไหม ทำไมมันใสจริงๆ ขาวจริงๆนะคะ อ่ะ เรายกตัวอย่างเลยนะคะ อ่ะ อย่างเช่นตัวนี้เลยนะคะ ตัวกลูต้าพรีเมียมตัวเนี้ยที่เป็นกลูต้านำเข้ามาจาก ยู เอส เอ นะคะ ตัวเนี้ยมันมีส่วนผสมหลักสำคัญตัวหนึ่งนะคะทุกคนที่ใช้ด็อกเตอร์วิจัยถึง สิบ คนและนาน สี่สิบห้า ปีค่ะ จนได้มาเป็น อ่ะ ง่ายๆเลย กุหลาบสายพันธุ์บัลแกเรียนะคะ ตัวเนี้ยมีผลงานวิจัย มี paper มีใบรับรองว่าสามารถปรับผิวให้ออร่าขาวใสสว่างเนี่ยได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากทั่วไป เฮ้ย มันก็เลยทำให้ผิวเราเนี่ยสว่างได้ขนาดนี้ทุกคนปกติเราไม่ใช่เป็นคนผิวนี้ แล้วเอานี่แค่ยกตัวอย่างแค่ตัวเดียวนะ จริงๆแล้วมันมีอีกเยอะมากในนี้นะคะ แล้วมากินคู่กับคอลลาเจน ห้า สายพันธุ์เกรดพรีเมียมที่โมเลกุลเล็กมากๆนะคะ กินเข้าไป จะบอกว่า ห้า สายพันธุ์เนี้ยมาจาก สาม ประเทศ มาจากนอร์เวย์ เกาหลี ญี่ปุ่น แล้วเป็นคอลลาเจน ซึ่งถ้าคอลลาเจนพรีเมียมเนี่ยมันช่วยเรื่องผิวใสอยู่แล้ว แล้วพอไปกินคู่กันกับตัวที่ช่วยเรื่องผิวขาว มันก็เลยกลายเป็นว่าผลลัพธ์ชัดเกิน เอาเป็นว่าชัดเกินจริงๆนะคะ จะบอกว่าใครได้ไปนะทุกคนกลับมาซื้อซ้ำๆๆๆๆกันอีก ดังนั้นกินแบบสบายใจได้ทุกคน ทำไมถึงใสขึ้น ทำไมถึงแบบ อื้อหือ ปิ๊งเลย เพราะว่าวิจัยมาดีมากๆทั้งคู่เลย มีผลการวิจัยรองรับว่าเราใช้สารสกัดยังไง เราใส่อย่างตัวนี้นะคะ เราใส่เต็ม max dose ที่อย.กำหนดเลยนะ ใส่เต็ม max dose เราไม่งกเลยเพื่ออะไรเพื่อผลลัพธ์ที่ดีจะได้ไม่ต้องไปให้วิตามินผิวทางเส้นเลือด กินเข้าไปถ้าของดีกินแล้วเห็นผล เราก็เลยใช้ของดีที่สุดค่ะ